ประยุทธ์ลุย ไฟดันสายสีเขียว ประยุทธ์ลุยไฟดันสายสีเขียวจริงหรือเปล่า ลั่นนำทีมคอรมอโหวตต่อสัญญาปัดขัดแย้งภูมิใจไทยเอ้า ก็นายกเขาถอยให้แล้วไม่ใช่เหรอภูมิใจไทยชนะไม่ใช่เหรอผมไม่ได้เชียร์ภูมิใจไทยนะเรื่องนี้เนี่ย ผมไม่ควรจะเชียร์ บี ที เอส แต่ว่ารอบนี้ผมกึ่งๆเห็นใจ บี ที เอส นิดนึง นะฮะเพราะว่าในสมัยก่อนที่เขามีหนี้เยอะเนี่ยในเวลานี้ซึ่งเขาเริ่มกอบโกยรายได้ได้เนี่ยเขาก็ต้องการรักษาราคาหกสิบห้าบาท ของเขาไว้แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมก็เห็นใจคนซึ่งขึ้น บี ที เอส ผมเองผมก็ขึ้นและทุกวันนี้ผมก็รู้ผมจะขึ้นไปหาสวรรค์วิมานที่ไหน ยกเว้นซะว่าผมจะขึ้น บี ที เอส ไปเพื่อข้ามถนนผมใช้ บี ที เอส เพื่อข้ามถนน เพราะว่า Skywalk มันสะอาดดี และมันปลอดภัยดีกว่าทางม้าลาย นั่นคือประโยชน์ ของรถไฟฟ้าสำหรับผมแต่ว่าผมเห็นใจรถไฟฟ้าเพราะว่าสมัยก่อนที่คุณคีรีเขามีหนี้สินเยอะแยะเขาก็มีหนี้สินเยอะแยะจริงๆ เพราะเขาต้องลงทุนเยอะแยะมากมายกับการทำให้ บี ที เอส มัน มันโตขึ้นมาด้วยลำแข้งของเขา ใช่ไหมแต่ว่าพอธุรกิจรายใหญ่ๆซึ่งมี sunk cost ในระยะแรกสูงเนี่ย พอเขาพอเขาเริ่มกอบโกยรายได้เนี่ยเขามันอยู่ในความรู้สึกที่เหมือนกับอะไรรู้ไหม เหมือนกับว่าโอ้โหหาแม่ง ในวันที่เกือบไม่รอดเนี่ยพอผ่านมาได้เนี่ย มันก็เป็นถึงเวลาที่จะ make it rain ไง นะฮะคราวนี้แต่ว่าปัญหาคือไอ้ระดับราคาเนี่ย มันก็สูงไปจริงๆไง สำหรับคนซึ่งต้องขึ้นทุกวัน ถ้าคนซึ่งต้องขึ้นทุกวันเนี่ยนะฮะ มีรถขับเนี่ยนะฮะดีกว่า คือคุ้มเงินกว่า และสบายกว่าในการเดินทาง เพราะว่าถามว่ามีรถไฟฟ้าเนี่ยมันแก้ปัญหา เวลาฝนตกแล้วผมแล้วผม แล้วผมต้องเดินออกมาจากบ้าน หรือคอนโดซึ่งอยู่ในในซอยอะไรอย่างเงี้ยมันแก้ปัญหานั้นไหมมันไม่ได้แก้ปัญหา มันแก้ปัญหาสุนัขจรจัดให้ผมไหม ผู้ว่ากทมจับสุนัขจรจัดหมดจากกรุงเทพมหานครทั้งหมดไหมแบบที่ผมจะทำถ้าผมเป็นผู้ว่าเนี่ยนะฮะแต่ว่าคุณไม่มีวันได้เป็นนะฮะขออภัยนะฮะ ไม่มีใครแก้ปัญหาสุนัขจรจัดให้คุณนะมีแค่ผมอ่ะมันต้องโหดพอ นะครับแต่คุณไม่ได้ผมผมผมเป็นผู้ว่าไงคุณก็เลือกผมตอนนั้น สามแสนสี่ ไงไม่ได้เลือกสักล้านหนึ่งอ่ะก็ช่วยไม่ได้เป็นการสูญเสียของคนกรุงเทพเองนะฮะ ช่วยไม่ได้แล้วผมก็ไม่ลงอีก เสียเสียตังค์ไปแล้วเท่าไหร่รอบที่แล้วหกล้าน ซื้อเบนซ์ได้คันหนึ่งแล้ว สองคัน ส่งคนเรียนหนังสือได้อะ จะเอาเป็น scholarship คุ้มกว่า โอเค ผมบ่นเรื่องอะไรอยู่ผมบ่นว่าเฮ้ย ถ้าผมจะขึ้นรถไฟฟ้าวันนี้ทุกวันเนี่ยนะฮะ ผมซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยคุ้มกว่า ยกเว้นซะว่าผมเป็นวัยรุ่นแล้วต้องการขึ้น บี ที เอส แล้วก็ไปส่องดูสาวๆหนุ่มๆอะไรเงี้ย หรือแบบโชว์อ่ะเอาเอาหูฟังแบบ อ่าอ่า Jabra Elite ของผมเนี่ย มาใส่แล้วก็แบบ แล้วก็โชว์ชาวบ้านเนี่ย แล้วก็ฟังฟังเพลงฮิปฮอปเนี่ยนะฮะ แล้วก็ส่ายหัวไปมาแล้วก็ enjoy การยืน เพราะว่าเป็นสุภาพบุรุษอยู่บนรถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีที่นั่ง นั่งไม่ได้ <laughs> ต้องยืน ซึ่งก็ดี แต่ก็ได้เมื่อย เอาจริงๆพูดง่ายๆคืออย่างนี้ถ้าคุณเป็นชนชั้นกลางตอนนี้มันไม่มีเหตุผลที่คุณจะขึ้นรถไฟฟ้าเลย ยกเว้นซะว่าคุณชอบไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องเดินนิดหน่อยไปที่ทำงานแล้วคุณออกจากบ้านเร็วไม่เป็นตื่นสายแล้วจะต้องแบบรีบขึ้นรถไฟฟ้า เพราะถ้าตื่นเร็วนิดนึงขับรถไปทำงานเนี่ยสบายกว่า ไม่ต้องเจอหมาจรจัดในซอยไม่ต้องเจอฝนไม่ต้องเดินไม่ต้องไปยืน ต้องไปถูกแรงกดดันจากสังคมให้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษ ลุกขึ้นยืนให้ผู้หญิง เสร็จแล้วปรากฏว่าพอลุกขึ้นยืนให้ผู้หญิงผู้หญิงไม่ยอมนั่งอีก เพราะว่ารู้สึกว่าถ้านั่งแล้วเหมือนกับไม่ได้ <laughs> นะฮะแบบยอมรับ chivalry ไม่ได้เสียผู้ชายเสียสละให้เฮ้ยไม่ยอมนั่ง ลุกขึ้นให้ไม่ยอมนั่งอ่ะ จะให้ลุกไหมเนี่ย นี่ขนาดผมเชียร์ บี ที เอส นะ ไม่ผมแค่นั่งคิดประเด็นเรื่อง บี ที เอส ว่า คำถามผมมีมันไม่ใช่ว่า บี ที เอส ได้ไม่ได้อะไรผมคิดว่าสิ่งที่ บี ที เอส ได้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่อง เรื่องแก้ปัญหาเรื่องหนี้เรื่องกำไรเรื่องอะไรซึ่งมันทุกอย่างมันเห็น ทุกอย่างมันเห็น ทำไมที่ผมอ่านที่มาดามเดียเขาเขียนในในโพสต์เฟซแล้วผมผมอ่านแล้วผมคล้อยไปตามในระดับหนึ่งมากทีเดียวเพราะว่าสิ่งที่ บี ที เอส ได้เนี่ย หรือไม่ได้เนี่ย มันเห็นไง แต่คำถามที่สังคมมีซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดแต่ผมคิดว่ามีคนก็พูดอยู่แต่มันพูดดังๆไม่ค่อยได้คือ มันมีอะไรที่ทำให้ภูมิใจไทยเนี่ย ไม่ยอม มันมีอะไรที่ทำให้ภูมิใจไทย บิ๊กภูมิใจไทยไม่ยอมให้ บี ที เอส มีอะไร ผมคิดว่าคำถามมันคือประเด็นนี้ สื่อที่เจาะประเด็นนี้ ไม่ค่อยมี แม้กระทั่งกรุงเทพธุรกิจก็ไม่เจาะประเด็นนี้มากเท่าไหร่ แต่คำถามที่สังคมมีผมถามง่ายๆถามในมุมของนักธุรกิจ ที่ต้องการเดียวจากรัฐ แล้วเดียวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วถึงเวลามีกลุ่มหนึ่งไม่เอาขวางอยู่นั่น ทำไมขวาง ผมคิดว่าต้องอธิบายตรงนี้นิดนึง ผมคิดว่าต้องอธิบายตรงนี้นิดนึงทำไมขวาง ไม่ใช่ทำไมกระทรวงคมนาคมขวางนะฮะ คำถามนี้ไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วผมไม่รู้คำตอบคืออะไรผมถึงต้องถามถามอย่างแฟร์ๆถามอย่างอย่างบริสุทธิ์ ที่ผมอ่านที่มาดามเดียโพสต์แล้วมันมีเหตุมีผลก็เพราะว่ามันมีคำถามคาใจอยู่ คำถามไม่ใช่ว่าทำไมคมนาคมขวาง คำถามคือทำไมภูมิใจไทยขวาง แล้วไม่ใช่แรง รายละเอียดที่แบทเขาชี้แจงนะตรงนั้นเขาก็มีเหตุผล แต่ว่าคำถามคือทำไมบิ๊กภูมิใจไทยขวาง แค่นั้นแหละ ผมคิดว่าถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้ในที่สุดเนี่ย แต่ศึกเนี่ยผมกลับมองว่าภูมิใจไทยได้คะแนนไปนะ เพราะบังเอิญพรรคฝ่ายค้านเข้าออกมาดัน ซึ่งประเด็นคือว่า ผมคิดว่าเรื่องนี้ลองถามประชาธิปัตย์ดูมันอาจจะมีหลายคนซึ่งเล่าในมุมที่ ให้ sensibility กับเรื่องนี้ได้ดี ให้ในมุมที่ตั้งคำถามถึงภูมิใจไทยด้วย ให้ในมุมที่ตั้งคำถาม ถึงท่าทีของฝ่ายค้านเรื่องนี้ด้วยอาจจะต้องถามประชาธิปัตย์เรื่องนี้เหมือนกัน เขาเงียบๆเรื่องนี้แต่ผมคิดว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่พูด โอเค นี่ บี ที เอส ลุยฟ้องกทมทวงหนี้เพิ่ม เร่งจ่ายค่าจ้างติดตั้งระบบ สองหมื่น นะฮะ คือถ้าเกิดคุณไม่ได้เคยทำธุรกิจที่เดียวกับรัฐบาลเนี่ย คุณจะไปคิดว่าโอ้มันเป็นบริษัทเอกชนนั่งตั้งใจกอบโกยรายได้ส่วนใหญ่สัญญาของรัฐเนี่ยนะฮะ สัญญาของรัฐเนี่ยนะฮะรัฐสัญญาที่รัฐทำกับเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่รัฐเนี่ยได้เปรียบนะฮะมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดเป็นอย่างนั้นมาตลอดเงื่อนไขเนี่ยรัฐได้เปรียบเสมอ มันแค่มีช่วงหนึ่งอ่ะซึ่งแบบสัญญาทำทีใดทีหนึ่งเนี่ยมันมีแต่เสียค่าโง่เยอะอะไรเงี้ยมันมีแค่ช่วงนั้น ซึ่งช่วงนั้นถ้าคนยังจำได้เนี่ยมันมีมันมีการเสียค่าโง่เยอะจริง แล้วมันเป็นช่วงซึ่งมีการทำสัญญาสัมปทานซึ่งทำให้ เอกชนเนี่ยได้เปรียบ เวลามีการ ทำผิดสัญญา แต่ผมต้องบอกว่านั่นคือข้อยกเว้น นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ปกติฮะ ผมไม่รู้ว่าสัญญา บี ที เอส รายละเอียดมันคงมีมากกว่าที่ผมได้ได้เคยสัมผัสแต่ว่า แล้วผมอาจจะผิดก็ได้แต่ผมต้องตั้งประเด็นให้มันไม่เหมือนคนอื่นนิดนึงเรื่องนี้ไม่งั้นทุกคนก็ ก็ก็ไปมองแค่มุมที่ว่าโอ้ บี ที เอส ร่ำรวยอยู่แล้วทำไมค่าตั๋วยังแพงนะฮะ โอ้ ประยุทธ์ถกเครียดประวิตรอนุพงศ์สันติพร้อมพัฒน์เสียงแข็งจำเป็นต้องแก้หนี้ค้าง นี่ไง รอบนี้ผมไม่ได้เชียร์ภูมิใจไทยนะฮะ ผมไม่ได้เชียร์ภูมิใจไทยนะ ผมคิดว่าที่มาดามเดียโพสต์มีเหตุผลนะฮะ เพราะว่ากลับมาที่คำถามเดิมที่ผมมี กลับมาที่คำถามเดิมที่ผมมี เฮ้ยเดียวเนี่ยนะฮะเดียวมันออกมาในแบบที่ บี ที เอส เขาจะ happy ไม่ happy เขาได้อะไรไม่ได้อะไรเนี่ย ทุกอย่างมัน on the table ผมถามแฟร์ๆนะ ผมไม่มีเหตุผลที่ต้องมานั่งเชียร์มาดามเดียหรือหรือสิ่งที่เป็นธุรกิจในเครือคีรีกาญจนาภาส I don't care แต่คำถามที่ผมมีก็คือว่า คือทุกอย่างที่ได้หรือไม่ได้เนี่ยที่ บี ที เอส เขาได้หรือไม่ได้เนี่ยมัน on the table คำถามที่คำถามที่มีก็คือว่า ทำไมภูมิใจไทยขวาง What's in it นี่คือคำถาม นะแล้วเขาต้องตอบ ไม่เพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นเยอะแยะมากมายมีคนปล่อยข่าวเยอะว่าบิ๊กป๊อกนู่นนี่บิ๊กป๊อกอยากได้ คนปล่อยข่าวเรื่องบิ๊กป๊อกเยอะ มันมีอะไรซึ่งมีหลักฐานบ้าง มันมันคือเรื่องนี้มันต้องดูลงรายละเอียดหลักฐานและต้องแฟร์แต่ผมเห็นด้วยว่าไอ้ค่าตั๋วนี่มันแพงไป แต่ค่าตั๋วมันแพงไปก็ไม่ใช่ความผิด ของ บี ที เอส ใช่ไหมคือประเด็นคือว่าคุณต้องแก้ไขรายละเอียดแล้วคุณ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 แก้รายละเอียดให้มันลงตัวคุณจัดสรรปันส่วนอำนาจและผลประโยชน์ให้มันครบถ้วนเรียบร้อยแล้วถึงเวลาคุณทุบโต๊ะแล้วคุณทำแต่ค่าแต่ว่าคุณไม่ปล่อยให้คาราคาซัง นายกที่ดีและบริหารเป็นเนี่ยแก้ไขปัญหาระดับแค่นี้เนี่ยกระจอกครับ กระจอก กระจอกกว่าไอโอมิครอนอีกฮะ แล้วแก้มาตั้งนานได้แล้ว คือบิ๊กตู่นี่คือห่วยฮะ ห่วยฮะ แล้วบิ๊กป้อมก็ไม่เคยเอาแส้มาเคี่ยนบิ๊กตู่ให้แก้ปัญหาอะไรอย่างนี้ให้เป็น ไม่ได้เรื่องฮะ ผู้ว่าอัศวินเขาบอกว่า กรณีที่คมนาคมไม่เห็นด้วยผลการเจรจาและร่างสัญญาร่วมลงทุน ของ บี ที เอส สายสีเขียวว่าเรื่องนี้มันมีมาก่อนที่มารับตำแหน่ง ถ้ามีปัญหามากก็เอาคืนไปก่อนหน้านี้เคยทำเรื่องเสนอคืนรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงแบริ่งสมุทรปราการและช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตให้การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรฟม.ทุกอย่างจะได้จบ ส่วนปัญหาหนี้สินค้าง หนี้ค้างจ่ายเนี่ย เรื่องของการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วน ส่วนต่อขยายที่บริษัท บี ที เอส ซี ยื่นฟ้องกทมเนี่ย ต้องทวงรัฐบาลเพราะกทมเนี่ยไม่มีเงิน หากกทมมีมติอย่างครมมีมติยืนยันตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอให้กทมดำเนินการ ตามผลการเจรจากทมยินดีที่จะดำเนินการตามมติดังกล่าว ค่าโดยสารสูงสุดไม่เกินหกสิบห้าบาทที่ท้วงติงว่าแพงยืนยันว่าก็ยังถูกกว่ารถไฟฟ้าสายอื่นๆในไทยรัฐก็บอกว่ารายงานข่าวจากผู้บริหารระดับสูงของกรุงเทพมหานครแจ้งว่า ข้อสังเกตของกระทรวงคมนาคมเป็นข้อสังเกตเดิมๆที่กทมเคยชี้แจงไปแล้วเช่นข้อกฎหมายกทมได้ปรับแก้ไขและสอบถามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและอัยการสูงสุดและได้ข้อยุติว่ากทมเนี่ย ทำได้ โดยรายงานนายกให้ทราบแล้วค่าโดยสารที่ระบุว่าแพงและอาจเอื้อให้เอกชนปรับค่าโดยสารได้ตามใจชอบเนี่ยแยกเป็นสองส่วนคือส่วนต่อขยายเริ่มต้นสิบห้าบาทบวกเพิ่มสถานีละสามบาท เมื่อเข้าสู่เส้นทางหลักสัมปทานจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งบาท รวมอัตราสูงสุดทั้งระบบเนี่ยเก็บไม่เกินหกสิบห้าบาท ลดลงจากผลเจรจาก่อนหน้านี้เก็บสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่บาท ระบบตั๋วร่วมกทมยินดีเข้าร่วมข้อสังเกตการติดตั้งสะพานสอง แห่งแยกหทัยรัตน์และแยกพุทธมณฑลสายสอง เป็นประเด็นใหม่เป็นเรื่องหยุมหยิมไม่ใช่สาระสำคัญจะเรียกสำนักงานโยธาและสำนักงานจราจรและขนส่งมาประชุมหารือชี้แจงข้อสรุปเสนอ กระทรวงคมนาคมให้รับทราบต่อไป นะฮะ บี ที เอส เขาเดินหน้าเนี่ยนะฮะฟ้องต่อนะกทมนะ ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลจะเอาอย่างไรจะให้เราเป็นผู้รับจ้างเดินรถต่อไม่มีปัญหา ขอแค่ให้ชำระค่าช้างจ่ายที่จะใช้สัมปทาน มาให้ บี ที เอส ช่วยลดภาระของประชาชนภาระตรงนี้ค่อนข้างเยอะหลายแสนล้านไม่ใช่แค่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านบาทอย่างที่พูดกัน ได้ทวงถามหนี้สินหลายครั้งได้ยื่นฟ้องทวงหนี้กทมในส่วนค่าดำเนินการเดินรถ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทกำลังเตรียมฟ้องทวงหนี้ค่าติดตั้งระบบเดินรถอีก สองหมื่น ล้านบาทด้วยนะเขามีภาระที่จะต้อง ใช้จ่าย อ่ะคือคืออย่างนี้ ไอ้หกสิบห้าบาททั้งสายนี่นะหรือหกสิบห้าหรือราคาไม่เกินหกสิบห้าบาทหรืออะไรเนี่ย ฟังดูตัวเลขหกสิบห้าบาทเนี่ย แต่ถ้าคุณเอาตัวเลขหกสิบห้าบาทแล้วคุณไปดูหนี้หนี้ หนี้มหาศาลเนี่ยนะฮะ ที่มันมีอ่ะ เป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยนะฮะ คุณจะเข้าใจแล้วว่า หกสิบห้าบาทเนี่ยมันไม่สูง แต่ถ้าคุณมองจากคนซึ่งต้องจ่ายหกสิบห้าบาททุกวันมันก็อาจจะสูง แต่ถ้าคุณมองจากคนซึ่งประกอบธุรกิจแล้วมันมีหนี้ ปาเข้าไปเนี่ยนะฮะ เกือบแสนล้านอะไรเงี้ยหรือมากกว่านั้นเนี่ยนะฮะ หกสิบห้าบาทนี่มันมันจะชดใช้หนี้ได้ไหมชดใช้ไม่ได้ เขาถึงขอเขาถึงมีการฟ้องทวงหนี้ เขาถึงมีการเปิดทางให้มีการให้รัฐช่วยเหลือในการเคลียร์หนี้ whatever ที่เขารับผิดชอบอยู่ที่เขาเคลียร์ด้วย แต่ไอการเจรจาเพื่อให้บริษัท ซึ่งให้บริการขนส่งมวลชนเนี่ย นะฮะไม่มีปัญหากับหน่วยงานของรัฐต่างๆและไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน มันเป็นการเจรจาที่ ผู้นำรัฐบาลเนี่ยจะต้องเดินหน้าจัดการให้สิ้นซาก คุณจะต้องปรับโครงสร้างนี้อะไรคุณก็ปรับไป คุณคุณต้อง take lead ฮะคุณต้อง take lead แล้วพูดง่ายๆนะใช้ภาษาชาวบ้านพูดคือว่านายกรัฐมนตรีจะทำหาอะไรเรื่องนี้เนี่ยทำไปเลยลงมือทำเองและทำให้มันดีๆ ไม่ใช่ delegate authority ไปที่ผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วไปฟัดกัน ไม่ใช่ว่าให้กระทรวงคมนาคมฟัดกับกระทรวงมหาดไทย คุณลงรายละเอียดเองเลย มันก็จะมีนายกไว้หาสวรรค์วิมานที่ไหน แล้วมันเป็นปัญหาที่มีไม่ใช่แค่มหาดไทยคมนาคมมันมีกทมด้วย แล้วมันมีความเป็นธรรมที่บริษัทเอกชนเนี่ยนะฮะที่เขาทำนี่เขาต้องได้ด้วย ทวงถามความเป็นธรรมให้บริษัทเอกชนในขณะที่ไม่ให้หน่วยงานรัฐฟัดกัน เนี่ยแหละหน้าที่นายกฮะ ไม่ใช่ปล่อยให้มันซัดกันต่อ หน้าที่นายกคือเรื่องใหญ่ๆต้องล้วงลูก นายกคนไหนที่ไม่ล้วงลูกในเรื่องใหญ่ๆนายกคนนั้นคือนายกด้อยประสิทธิภาพแค่นั้นแหละฮะ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากงานเอกสารซึ่งนายกต้องเซ็นเนี่ยนะนายกไม่ได้เป็นปลัดเซ็นเอกสารนายกเป็นคนซึ่งต้องล้วงลูกแก้ปัญหา ฝ่ายไหนเอาเปรียบฝ่ายไหนอยู่ก็ไม่ให้มันเอาเปรียบ ฝ่ายไหนหาเรื่องฝ่ายไหนอยู่ก็ไม่ให้มันหาเรื่อง คุณให้ความเป็นธรรมกับแต่ละฝ่ายซึ่งขัดแย้งกันซึ่งเป็นองค์กรใต้บังคับบัญชานั่นนั่นแหละคือนายกรัฐมนตรีที่ดี